เออ เออเอยเดี๋ยวนี้เมืองไทยหลายๆจังหวัดและเขาจัดงานวัดดูไม่หวาดไหว
หันมานิยมรูปแบบเก่าๆพวกเราเราก็ชื่นใจ
พูดถึงงาน
ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งใหญ่ งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ณ วัดซับยี่หร่า ตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี งานเริ่มวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด ร่วมจองมีดตัดหวาย จองผ้าคลุมลูกนิมิต จองเป็นเจ้าภาพงานบุญต่างๆ ได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง พระครูใบฎีกาพิทักษ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า อย่าลืมไปทำบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับ
อาหารในงานวัดงานว่าพอหิวขึ้นมาหากินได้
เยอะเลยเยอะเลย
มีทั้งข้าวโพดคั่วมีทั้งถั่วต้ม
เออ
มีขนมแบบไทยๆ
แล้วบางวัดก็มีขนมชั้น
เออ
แต่ขนมแกนั้นไม่มีขาย
นี่ไม่ใช่ขนมฉันขนมแก
ขนมชั้น
ขนมฉัน
เอ้ยมีข้าวเกรียบปากหม้อมีข้าวเกรียบ
เออ เออเอยเดี๋ยวนี้เมืองไทยหลายๆจังหวัดและเขาจัดงานวัดดูไม่หวาดไหว
หันมานิยมรูปแบบเก่าๆพวกเราเราก็ชื่นใจ
พูดถึงงาน
ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งใหญ่ งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ณ วัดซับยี่หร่า ตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี งานเริ่มวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด ร่วมจองมีดตัดหวาย จองผ้าคลุมลูกนิมิต จองเป็นเจ้าภาพงานบุญต่างๆ ได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง พระครูใบฎีกาพิทักษ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า อย่าลืมไปทำบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับ
อาหารในงานวัดงานว่าพอหิวขึ้นมาหากินได้
เยอะเลยเยอะเลย
มีทั้งข้าวโพดคั่วมีทั้งถั่วต้ม
เออ
มีขนมแบบไทยๆ
แล้วบางวัดก็มีขนมชั้น
เออ
แต่ขนมแกนั้นไม่มีขาย
นี่ไม่ใช่ขนมฉันขนมแก
ขนมชั้น
ขนมฉัน
เอ้ยมีข้าวเกรียบปากหม้อมีข้าวเกรียบ